Tarot 2332 สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ คนที่จะซมซานกลับมาหาคุณนะคะ คนที่จะซมซานกลับมาหาคุณนะคะ เขาเป็นใครมีลักษณะแบบไหนนะคะ ขอให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ ตั้งจิตให้นิ่ง ส่งพลังงานมาที่หน้าไพ่นะคะ The World 9 ไม้ โอ้ คนไกลนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้า และผู้ที่พบเจอกับคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรของนะคะ ผู้ที่พบเจอคลิปนี้เปิดทางให้ลูกทีนะคะ คนที่จะซมซานกลับมาหาคุณนะคะ เขาเป็นใครนะคะ ขอให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ นี่เป็นคลิปแรนดอมอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆและพลังงานบวกๆจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ Knight of Wands โอ้โหเขาอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ชีพจรลงเท้าอ่ะนะคะ ชีวิตของเขาคนนี้อาจจะแบบเป็นคนที่ชอบแบบอยู่ไม่อยู่กับที่อ่ะนะคะทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่ตลอดนะคะ เขาจะ action อะไรบางอย่างนะคะ เขาจะซมซานกลับมาเพราะว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้Devil นะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีมังกรได้ 1551 อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็หึงหวงคุณด้วยนะคะ King ถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่คุณและเขาเคยคบหากันนั่นแหละนะคะ ยังรักยังห่วงใยนะแล้วเขา เป็นยังไงนะคะ รู้สึกยังไงนะคะ The Emperor คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือว่าเป็นคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน หรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ บางคนก็ทำงานในบริษัทองค์กรใหญ่ๆ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ7เหรียญ นะคะ The Emperor เนี่ยลัคนาราศีเมษได้นะคะ0440 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาเป็นคนที่คุณดูกันอยู่อะนะคะ 70% แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คือ มันเข้าใจกันแล้วล่ะ มันรู้สึกต่อกันแล้วล่ะนะคะ ทำไมเขาถึงจะกลับมาคะ โอ้ไพ่พระ เพราะคุณและเขามีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ เขาอยากจะกลับมาขอโทษนะ หากเคยมีประเด็นนะคะ แต่หากไม่มีประเด็นต่อกัน คืออยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณแล้วอะนะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ 0550 อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขา นะคะ 4 5 7 นะคะ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ 4ถ้วยเบื่อหน่ายนะคะ อยากกลับมาง้อคุณอยากขอโอกาสอะนะคะ อยู่คนเดียวแล้วไม่มีความสุขนะคะ อยากจะมีครอบครัวนะ คิดถึงคุณนะคะ เนี่ยอยากสื่อสาร อยากทำทุกวิถีทางเลยนะคะ อยากจะติดต่อกลับมา อยากเจรจา อยากพูดคุยกับคุณค่ะ Justice โอ้อยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องชัดเจนนะคะ ยุติธรรมนะ หากเคยทำผิดกับคุณนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีประเด็นกันแต่อยู่ห่างไกลกันคืออยากอยู่ด้วยกันแล้วอะนะคะ อยากจะจดทะเบียนสมรส อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจนตามกฎประเพณีนะคะ ห้าถ้วยเห็นไหมถ้าคนมีประเด็นกันเขาลืมคุณไม่ได้นะคะเขา ห่วงคุณมากเขาเสียดายคุณนะคะคิงถือดาบตัดสินใจแล้วล่ะคนคนนี้อาจจะเคยแบบ พูดจาไม่ดีใส่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีประเด็นกันนะคะก็คืออยากจะกลับมาขอโอกาสอยากจะกลับมาขอโทษนะคะ เอาง่ายๆนะคะ ที่เขาจะกลับมาเพราะเขายังรักคุณนะคะคนที่พบเจอคลิปนี้ก็นะคะถ้ามีบุญสัมพันธ์กับคลิปนี้ก็คือนะคะคุณและเขาเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะนี่คือคนที่จะสมสารกลับมาหาคุณนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะไพ่ใหญ่ๆออกมาเยอะมากนะคะคนคนนี้จริงจังกลับมาชัดเจนแน่วแน่และรักคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ